แต่ว่าเราไม่เข้าใจตรงนี้ว่าทำไม HDR บางทีก็เปิดได้บางทีก็เปิดไม่ได้ กราฟิกเป็นดังนี้ครับ 1440 แล้วก็เราเลือกเป็น Ultra Performance นะ อันนี้ Ultra Performance มี VRAM 11 กิกกินไป 7.87 กิก ปรับตามนี้เลย ทดสอบกันก่อน ว่าจะเป็นอย่างไร มาดิ ทำอะไรแล้ว i5-4690 แล้วเว้ย อะไรแล้ว เอ้ย เข้าไม่ได้ ล็อก เฮ้ย แย่แล้ว ไม่ ไม่ อย่า เก็บต้นไม้ก่อน ชึบชึบต้นไม้เสร็จแล้วก็ทางนี้ มาดิ ไปเร็ว ไม่โดนหรอก อ้าว อยู่คนเดียวเหรอลุง อ้าวลุง ลุง วิ่งไป เฮ้ย มันวางกับดักว่ะ เหยียบเองได้ป่าวะ อ้าว เหยียบเอง นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาปรับเปลี่ยนบ้าง เมื่อกี้อะไรอะ อยู่ไหนอะ Ultra Performance เป็น Performance เฉยๆ ปึ๊บ ภาพก็สวยขึ้นหน่อยหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ต้นไม้แดง กองกอง โอ้ย ลบ ไม่นะ อย่า โอ้ย ป้าต่อย ลบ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  เลือดยังมีอยู่ เฮ้ย เรื่อยๆเรื่อยๆ จุ๊บ ทำงานไหลลื่นนะ i5-4690 ตัวนี้สภาพสวย ไปเรื่อยมาไม่ดู เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ออกข้ามไปยังไงวะ กดอะไรกระโดดอ่ะ โอ้ย ตายแล้ว F กระโดด อ่ะ เดี๋ยวเรามาปรับเป็น Quality กันบ้าง Performance ใช่ไหมไอ้ Balance ก่อน Balance เดี๋ยว อันนี้คือ Super Resolution อ๋อ แต่อันอื่นมันก็ปรับแยกต่างหาก ต้องปรับเป็น High 6 กิกแค่ตัวสีส้มเลยดิ อันเนี้ย ปรับไป 16 เนี่ย frame rate ตกเกี่ยวไหมแบบมันแยะรุนแรงไป เอามานี่ลดลงเป็น mid อ่ะ ประมาณนี้นะ เขาโหลดอยู่ เดี๋ยวมาดู frame rate กัน โอ้โห ตายพอดีเลย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ภาพก็เปลี่ยนไป frame rate ก็เปลี่ยนไป เฮ้ย ไอ้ยา ภาพเปลี่ยน frame rate เปลี่ยน เข้าบ้านได้ โคตรมืดเลย อ้าว ปรับ Resolution เป็น balance ภาพก็สวยขึ้น ถ้า Quality คงสวยที่สุด แต่ frame rate ก็ต้องมาปรับกันดีๆอีกทีนึง โห เฮ้ย จะมีเวลาให้เราเก็บของไหมเนี่ย มันเอาเลื่อยตัดแล้วอ่ะ ปรับอีก อันนี้ตอนนี้ frame rate อยู่เท่านี้นะ ก็เราอยากเล่น Quality อะนะ มันสวย อ๋อ ปรับอิสระได้ Ray Tracing อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรา เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ นี่ เอาเป็น Quality อันนี้ก็สัก4พอ แล้วลองดูที่ Low Billionaire ก่อน อ่ะ นี่ mid ดู Low High Low อันนี้อยากให้ High Resource Low High ถ้า Low กับ Low อ่ะ ดูซิว่า frame rate ได้เท่าไหร่ Frame rate ก็อยู่เท่านี้อยู่40กว่า
Way's closed.
นี่ โอ้ยสู้ไม่ได้หรอกไอ้นี่มา
You gotta be kidding me.
โอ้ย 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 โอ้ยวัวป่า วัวป่าติดไฟเฮ้ยวิ่งหากูอีก โอ้ยตายแล้ว ตาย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  โอ้ยยา เฮ้ย กินยาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ งั้นตาย ว่า จะปรับอันล่างเฮ้ย ปรับไอ อันล่างอันบน frame rate มันก็ไม่ค่อยผิดเพี้ยนกันไปอ่ะ เอาระเบิดให้มัน
Present for you.
อ่ะเอ้ย for you อุ้ยหู หายไปเลย frame rate ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เนี่ยปรับไอ้อันเนี้ยเพิ่มดิ อ่ะเพิ่ม เป็น high ก็พอๆกันนะ ยิงขา เสียงระฆังดังแล้วเดี๋ยวมันก็หนีกันแล้วพวกมันอ่ะ
Huh?
La campana.
รักคัมปาน่ะ
Hay que obedecerla.
Él nos invoca.
ไอสปงกา พูดอะไรวะ ใส่แรมไป32กิกกินไป10กิกกว่า
Nemos. Que
เพราะฉะนั้นเกมนี้16กิกพอ12ถึง16กิกพอแล้ว สำหรับ 2K CPU เหมือนจะดันการ์ดจอไม่สุดอะ CPU วิ่ง100การ์ดจอจะวิ่ง80 90ไม่วิ่งถึง100นะ เนี่ย CPU 100แล้วแต่การ์ดจอยังไม่ถึง100แสดงว่า i5-4690 ดัน RTX 3060 ได้ไม่ร้อย ไม่ 100% จากการคำนวณนะ แต่ตอนนี้ frame rate ก็ดีอยู่ในฉาก cutscene ต่างๆแต่เวลาเล่นจริงตัวละครเยอะๆแบบเมื่อกี้
Where's everyone going? Bingo?
ศัตรูเยอะมากเลยมันก็ drop ลง drop ลงบ้าง ตัว CPU สวยครับผม ถึงขั้นปวดไหล่ เนี่ย ตอนเนี้ย ศัตรูน้อยลง มันก็จะ 50 กว่า frame rate
Roost to Condor 1. I've identified a route to the lake. Look for a large
ไม่คุย เนี่ย 60 เห็นไหม นี่ 60 เห็นไหม 50 กว่า เห็นไหม ถ้าศัตรูเยอะๆ มันก็อีกแบบหนึ่ง ยิงได้ปะ ไม่ได้
Won't open.
แค่โอเพ่น ถ้าอย่างเงี้ยเล่นสนุกอยู่ ถ้าเปิด HDR ได้เหมือนปกติจะยิ่งสนุกจัดเลย แต่บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ ไม่รู้ เกมเฉพาะเกมนี้นะ ถ้าเป็น Elden Ring อ่ะ ก็จะเปิดได้เลย เนี่ย ปรับตามเนี่ยได้ 50 กว่าเนี่ย โชมาติก คืออะไร มีนูนๆหน่อยนึง อ่ะ ถ้า full screen ที่ 1K ล่ะ 1K คือ 1920 คูณ 1080 นะครับ จะเป็นยังไง ภาพผลเล็กลง ความลื่นก็ แตกต่างเท่าไหร่ ภาพผลเล็กลง ปกติ 2K เนี่ยต้องกินมากกว่า 1K อยู่แล้ว อะไร ไม่ต่างเลย Variable นี่อะไร ผมว่าอันนี้สำคัญ เนี่ย อันเนี้ย สำคัญสุดแล้ว หรือเปล่า ปรับเป็น off แล้วเลือกเป็น อันนี้คือสวยสุดๆ อันนี้คือรวดเร็วที่สุด อันรวดเร็วที่สุดนะ ก็ 50 กว่า 50 กว่า ถ้ามันไม่ต่างกันเนี่ย เลือก Quality ไม่ดีกว่าเหรอเนอะ ใช่ปะ เนี่ยอย่างเงี้ยดูไก่ ไก่เนี่ย ยิงไก่ไก่อย่างนี้นะ พอปรับเป็น Ultra Quality อ่ะดูโหลดให้นี่โหลดเสร็จก่อน ดูไก่ดิ คนละไก่กับเมื่อกี้นะ ยิงไก่เกมยิงไก่ อย่างเงี้ย Quality อ่ะมันสวยภาพมันคมกว่าเยอะ frame rate ก็ไม่ได้ drop กว่ากันเท่าไหร่ ตันดิ บ้านนี้เข้าอย่าง ก็ถือว่า สินค้าสภาพสมบูรณ์ครับทำงานได้ดีอุณหภูมิดี โอเค อะไรเนี่ย อ๋อไว้ต่อตัวขึ้นไป บ้านนี้เข้ายัง อะไรกุญแจ จะเอาจากไหนล่ะกุญแจ มีไข่ไก่ มีไรเฟิล สวิตช์ออโต้ เฮ้ย บ้า ใจแม่ง Quality แหละ เล่นแบบ Quality นี่ ดูการโหลด ขึ้นมาดิ การโหลดที่ไหลลื่น ปรับอะไรได้อีกไหม เป็น ultra ultra ถ้ามันมีแบบ Fidelity FX Super Resolution 1 กับ 2 ผมก็ใช้อันเนี้ย1แล้วก็เป็น ultra เลยนะ ปรับสูงกว่านี้ได้ป่ะ8ได้ป่ะวะอู้ถ้าปรับเป็น8มันจะเป็นสีแดง Texture นี่เอาเนี่ย ตรงเนี้ยจะทำให้กระตุกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนี่ยดูความคมจากภาพด้านทางขวาเนี่ย16เอา8พอ16หนักไป อ่ะ โอ้ นี่แต่ก็ไม่ได้กระตุกไม่ได้อะไร เอ้าไปอีก จะปีนลงเตะเฉย อ๋อ ได้อะไรมา เก็บของก่อนนะ อันนี้ถือว่ามัน save หรือยังก็ไม่รู้ ต้องไปหาจุด save ก่อนน่ะ เดี๋ยวเราไปหาจุด save กัน แล้วก็มาดูสินค้ากันว่าสวยงามขนาดไหน หาจุด save ก็หาของนิดนึง หาของกันนิดนึง มืดชิบเป๋งเลยอ่ะ ถ้าเกมนี้นะแนะนำเลยให้เล่น HDR โหมดเท่านั้น บอกเลย อ้าว เฮ้ย ไม่มีกุญแจ แล้วกุญแจจากไหนอ่ะ คลิปยาวเลยเนี่ย เพราะว่าผมหลงทาง ตายแล้วอ่ะ แล้วจะเอาจากไหนอะของอะ กุญแจอยู่ไหนครับ ไก่เหรอ อ๋อเนี่ย โธ่
These people are sick.
อ้าว ไม่มีอะไรเลย อ้าว ตายแล้วหาทางไปไม่ได้ แล้วเซฟยังไง การ์ดจอมีประกันจากซินิกนะครับ ยาวมาก ประกันยาวๆ สภาพนี่อย่างสวย สวยจัดๆ เนี่ย กุญแจก็ไม่มี กุญแจนั้นไม่มี กุญแจนี่ไม่มี คือมันอยู่ในนี้หรือเปล่าเหอะ กุญแจอยู่ในหมู่บ้านนี้หรือเปล่า เนาะ อะไรกันล่ะเนี่ยครับ ตันหลงทาง เข้าทุกบ้าน เนี่ย มีอะไรไหมตรงนี้ ไม่มีเลย โอ้ยหลงทางครับ อันนี้มีทางเข้าไหม ไม่มี อันนี้เข้าไปแล้วนี่ ก็ไม่มีอะไรนี่ หรือเราต้องใช้ไฟฉายวะ ไฟฉายไม่มีอีก แล้วเราจะทำอะไรอะคราวเนี้ย เข้าหมดแล้วเนาะ เอาให้ดูความสวยงามของฉากต่างๆ ก็ไม่มีอ่ะ ไม่มีทางไหนแล้วอ่ะ หรือต้องวิ่งกลับ เฮ้ย นี่ไง อ๋อ ไม่ใช่กระสุนถูกป่ะ ข้างบนอ่ะ ไม่มีเลย อ้าว ลงเฉย เอาอะ ก็ผมไม่เห็นกุญแจ เลย ก็คงไม่ได้เซฟอะ หรือว่าต้องขึ้นไปในนี้บนนี้วะ มันขึ้นไม่ได้นี่มันตันอะ อ๋อ ขึ้นได้ ใช่ไหม เนี่ย เอาที่เหลือต้นไม้ โอ้ย โอ้ย มีแต่ทำให้บาดเจ็บ ไม่มีช่วยเหลือ กุญแจไม่มี จนปัญญาแล้วอ่ะ ไม่มีกุญแจ วิ่งกลับอ่ะ ไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้ว ตัน กลับ กุญแจไม่มีกลับบ้าน กลับไม่ได้อีก ล็อก โอเค งั้นก็ถือว่าเทสกันแค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ไหน มาดูสินค้ากันเถิด ควิกเลย ผลเทสได้เป็นดังนี้นะครับ อ้าว ทำไมมันไม่ออกมาเป็น chapter 1 คือ i5-4690 ราคาย่อมเยา ถ้า จำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว เกือบท็อปของ i5 Gen 4 ของ LGA 11550 นะครับ โดยประมาณนะ กับ MAINBOARD Z87X เนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นแบบกี่ core กี่ thread i5-4690 เนี่ย กี่ core กี่ thread 4 core 4 thread ครับ รหัส Haswell Socket 150 เนี่ย 22 นาโนเมตร บอร์ดเป็น Z87X E3H CF RAM DDR3 32 กิก โอเค shutdown ได้ มาดูความสวยงามของตัว CPU กัน หน้าจอตัวนี้ก็สวยงามอยู่แล้วนะครับ การ์ดจอนี่งดงามอยู่แล้ว ประกันยาวๆจากซินิก สวยงามครับ อุ้ยแรมร้อน โอ้ย โอ้ยแรมร้อนมือ ใครจะไปคิดว่าแรมที่จับพร้อมกันจะร้อนขนาดนี้ สะดุ้งเลย ล้างหน้ากระดองก่อน จึ๊ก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  สวยๆเลย MAINBOARD ก็สวยนะ งามๆเลย นี่ครับ CPU ตัวนี้ ความสวยสดงดงาม สวยมากเลย MAINBOARD ที่งดงาม รหัสนี้ครับ สินค้าดีมากเลยครับเสถียร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมและฝากผลงานต่างๆด้วยนะครับ ทั้ง Gling Studio Gling Band GLING CORP Gling Tube ครับผม
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า ภาพวันที่เรายังคงกอดกันไว้ อุ่นแค่ไหน ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลา หลับฝันในห้วงนิทรา ยามหลับไหล